สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีสวยๆในสวนป้าสุนะคะ นี่คือสวนของป้าสุก็เจอแบบมีแต่บอนโบราณ อันนี้รัตนสินนะคะ แล้วเราก็จะคุยกันเรื่องอะไรคือปัจจัยสำคัญในการที่จะปลูกบอนสีให้สวยงามสดใสแบบนี้ ป้าสุจะบอกได้คำเดียวว่าดินค่ะ ดินคือปัจจัยสำคัญที่สุด ถ้าเราปรุงดินให้ดีใบเขาก็จะสวยงาม เขาก็จะเจริญเติบโตแบบนี้ เห็นไหมคะว่าสีสันสดใสมาก ดินสำคัญที่สุดนะคะ เพราะอยู่ที่รากเขาจะต้องหาสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงรากลำต้น ทำให้เขาสวยได้ บางครั้งเราจะใช้ดินใบก้ามปู ก็จะไม่ต้องผสมดินเยอะนะคะ ดินแค่หนึ่งส่วนใบก้ามปูสักสามส่วนประมาณนั้น ดูต้นนี้นะคะของป้าสุจากไกรสรสีหราชหน้าดุดุกลายเป็นไกรสรหราชสีหราชใบอ่อนหวานสวยงาม อันนี้คือทรัพย์โสพลค่ะ ทรัพย์โสพลสีหวานหวานสวยๆแล้วก็อันนี้รัตนสินนะคะ ที่เขาอยู่ด้วยกัน ดินคือปัจจัยสำคัญที่สุดยังไงรู้ไหมคะว่าอย่างปุ๋ยยังไม่สำคัญเท่าเลย เพราะว่าบางทีพืชบางชนิดเขาก็ไม่ได้ต้องการปุ๋ยมาก อย่างบอนสีของเราอ่ะไม่มีใครที่จะบอกเราว่า เอาใส่ระดมปุ๋ยให้เยอะๆ เยอะเมื่อไหร่ก็เค็มก็ตายใช่ไหมคะ ไม่มีใครสวนไหนบอกว่า เอาปุ๋ยคอกเยอะๆ ซึ่งมันไม่ได้จำเป็นกับบอนสีของเรา เพราะเราไม่ได้เลี้ยงบอนสีเพื่อให้เขาต้นใหญ่สูงเป็นผักเป็นอะไรอย่างนั้นเพื่อ เอ่อ ให้หัวใหญ่ๆเหมือนหัวเผือกหัวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะเราต้องการความน่ารักความสวยงามที่เขาอยู่ในกระถางแล้ว เขามีกระถางขนาดกระทัดรัดสวยงาม มีก้านที่แข็งแรง มีใบที่กัดสีสวยๆ แล้วเขาไม่ได้ว่าจะต้องจำเป็นว่าจะต้องได้ปุ๋ย เอ่อ มากมาย แค่เราปรุงดินนะคะ อย่างดินใบก้ามปูเนี่ย เราเอาใบก้ามปูมาหมัก ถ้ามันหมักช้าเราก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็ออกมาตากแดด พอตอนตากแดดเราก็กำกำดูถ้ามันกรอบๆกับมือกรอบๆให้ละเอียดอ่ะ กะบีบแล้วกรอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาสามส่วนดินหนึ่งส่วนนะคะ ผสมกันแล้วก็ปลูก แล้วก็เนี่ยดูค่ะ สวยสะพรั่งเลย ชื่อรัตนสินนะคะ เราลองสังเกตว่าดินที่เมื่อปลูกไปนานๆเนี่ย แน่นใช่ไหมคะ ดินก้นกระถางอ่ะ เรา อาจจะแบบว่าผสม ดินมากเกินไปไม่ได้ใส่ใบก้ามปูหรือใบพืช อื่นๆ เมื่อดิน อยู่ในกระถางนานๆเราก็ลดน้ำจากบนลงล่างใช่ไหมคะ ดินก็จะตกลองนึกถึงภาพว่าดินก็จะตกตะกอนลงไปเรื่อยๆแน่นแน่นแน่น พืชทุกชนิดไม่ได้ต้องการความแน่นเพราะว่ารากเขาก็จะหาอาหารไม่ได้ จะเดินไม่สะดวกเนื่องจากดินแน่นปักเลยรดน้ำยังไม่ออกก้นกระถางเลย อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะคะจะทำให้บอนสีรากไม่เดิน แล้วก็จะเกิด โรคภัยได้ง่ายๆเพราะเขาอ่อนแอเชื้อรามาเขาก็สู้ไม่ไหวเขาก็ต้องเป็น แล้วก็ถ้าไรแดงมา ศัตรูพืชอื่นๆมาเนี่ยเขาก็สู้ไม่ไหวใช่ไหมคะเนื่องจากเขาอ่อนแออยู่แล้ว เพราะว่าดินน่ะคือสิ่งสำคัญที่สุด เราแค่ปรุงดินให้ดี ต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้โดยไม่ต้องไปใส่ปุ๋ย ไม่ต้องอะไรเลยกับบอนสีนะคะยิ่งใส่ยิ่งเดี๋ยวเขาก็จะยิ่งโตเกินกว่าเหตุ ขาดความงามขาดความน่ารัก เราต้องการศิลปะบนใบบอนเราไม่ต้องการก้านที่ยืดยาวต้นที่ เอ่อย้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะรัตนสินต้นนี้ใบงามมันวาววับเลยมีก้านมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อสะพานหน้าด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ